สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาทำจับซาไทเป้าให้มาม่า
จับซาไทเป้าคืออะไรลูก
คือเป็นเหมือนสมุนไพร
คือ 13 องครักษ์เป็นยาบำรุงครรภ์
นะคะ
ของผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ
นี่ค่ะหนูไม่กินหนูไม่กิน
เขาจะเริ่มต้มตั้งแต่ เริ่มทานตั้งแต่ช่วง 6 เดือนขึ้นไปจนถึงก่อนคลอด 1 เดือน แล้วเขา ยานี้ก็มีประโยชน์คือบำรุงครรภ์แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ทานได้กี่เดือนขึ้นไปคะ
ตั้งแต่เดือนที่ 6 ขึ้นไป
6 เดือนขึ้นไป
เขาบอกว่าทานแล้วลูก
ทานแล้วลูกจะผิวขาว
ออกมาไม่
ไม่มีมือไม่เป็นไข
เป็นไข แล้วมันจริงไหมอะครับ
จริงค่ะ
จริงสองคนนี
สองคน กิน
้ทานไหม
ไม่
ทานดิทาน เหมือนกัน
หนูว่าไม่ได้ทานหม่าม้า
ทาน
ดูสิดำเลยอ่ะดำเลยอ่ะ
ทานตอนคลอดหนู
เดือนหนึ่งเขาจะต้มเช้าเย็นกินเช้ากับเย็น
เดือนหนึ่งต้มเช้าเย็นคืออะไร
เดือนหนึ่งกิน สองห่อสองห่อแต่ที่ต้มห่อหนึ่งอะต้มเช้ากับเย็น
หนึ่งห่อต้มเช้าและเย็น
ใช่ค่ะ
มาม่าค่ะแล้วมาม่ารู้ไหมคะว่าในนี้มีอะไรบ้าง
วิธีต้ม
เมตมาก
มัน
มันเยอะ
เยอะ13อย่าง
ว่าไงคะ
ต้อง 13อย่างจะอ้วก
13
กลิ่นมันกลิ่นที่มันเหม็นๆนะคะเพราะมันเป็นสมุนไพรแต่หนูชอบอันนี้มากเลยกลิ่นอันเนี้ย
ก็ เนี่ย
นี่
เท
กลิ่นหอม
ลงไปเลยนะทั้งห่อเลย
โอเคเทไปลง
วิธีต้มต้นยังไงบ้างครับบอกขั้นตอนหน่อย
เทยาลงไปในหม้อ
ก็เทลงไปในหม้อ
อ้วนออกก่อนซี่บัง
เทยาลงไปที่ร้านเขาบอกให้ถ้วยครึ่ง หนึ่งถ้วยครึ่ง
หนึ่งถ้วยครึ่ง
นิ้วครึ่ง
ใช่ต้มให้เหลือครึ่งถ้วยแล้วก็กะ
หนึ่งถ้วยครึ่งต้มให้เหลือครึ่งถ้วย
ต้มให้เหลือครึ่งถ้วย ถ้วยครึ่งประมาณนี้นะคะถ้วยครึ่งแล้วก็เทลงไป มันก็น้ำก็ท่วมตัวยาอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยว่าพอใส่เสร็จแล้วน้ำก็ท่วมตัวยา
กลิ่นหอมม
ใช่
พอดี
ากอ่ะ โอเค
อ่า
เราก็
เราเอามาตั้งกันดีกว่า
ต้ม
ประมาณนี้ต้องรอกี่นาทีถึงจะเสร็จคะ
ประมาณ
10
15-20 นาทีก็มา
อ๋อ
มันก็จะ
มาดูกันแล้ว
ลดน้ำก็จะเหลือประมาณครึ่งถ้วยเนี่ย
ก็กะเอาว่าให้น้ำเหลือประมาณครึ่งถ้วย
กะ
ครึ่งถ้วยนี่กินหมดเลยปะ
งั้น
หมดเลยถ้าบางคนขมเขาจะกินกับลูกพรุน
แล้วรสชาติกินแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ขมมาก
งั้นตอน 10-15 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็
ไป
ประโยชน์ของยาจับซาไทเป้าก็คือบำรุงครรภ์แล้วก็บำรุงร่างกายให้แข็งแรงแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
ผิวขาวเด็กคลอดออกมาผิวขาวไม่เป็นไข
ผิว เด็กคลอดออกมาผิวพรรณขาว
ไม่
ไม่เป็นไขคือตัวเกี้ยงมัน
แล้วที่ว่าคนท้องชอบกินน้ำมะพร้าวแล้วกินคู่กับจับซาไทเป้าได้ไหมครับ
ไม่ได้นะคะที่ร้านยาเขาบอกว่า
คืออย่างนี้คือที่เราไปถามร้านยามาร้านยาว่าไงฮะ
น้ำมะพร้าวอ่ะ ใช่ ยาจีน เขาบอกว่าน้ำมะพร้าวมันเย็นถ้าเรากินลงไปอ่ะจะทำให้
ไปล้างยา
หลังคลอดอ่ะจะใช่ล้างยาด้วยแล้วก็หนาว
เราก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เราก็กินมาตลอด
ใช่
กินมาสองคนก็ดีไม่เห็นมีอะไร
แล้วแต่ความเชื่อ
ก็ไม่รู้เนาะว่า เพราะว่าไปถามหมอแพทย์ปัจจุบันเขาก็บอกว่ากินได้ไม่เป็นไรน้ำมะพร้าวกินได้แต่หมอจีนเขาบอกว่าจับซาไทเป้าเนี่ยเป็นยาร้อน
ใช่ อยู่ที่ ใช่แต่พอเจอน้ำมะพร้าวมันเย็น
เป็นยาร้อนน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นเย็นพอน้ำมะพร้าวไปล้าง
กินไปมันก็จะตีกัน
ไปล้างยาทำให้ไม่ได้ประโยชน์เราก็เลยเอาไปถามหมอจริงๆหมอจริงๆบอกว่าทานได้ทั้งคู่อ่ะทานได้เพราะว่าเขาบอกจริงๆแล้วก็
ใช่ ใช่ อยู่ที่ความเชื่อด้วยอะเนาะ
กินยาที่หมอกินยาที่หมอให้ก็พอแล้ว <laughs> เขาบอกจริงๆกินยาที่หมอให้ก็พอแล้วเราจะกินอะไรเพิ่มตรงนี้ก็ได้แหละไม่ได้มีผลเสียอะไร
ใช่
มาดูยากันเลย ปิดเลยไหม
ได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค
แล้วเราก็ใช้
ตอนนี้
ตะแกรงรองเพื่อไม่ให้เศษผงลงไป
อืม
ตอนนั้นหนูเห็นหมาม่ากินทำไมมันน่าจะเยอะกว่านี้นะ
เป็นชามเลย
เฮ้ย
แต่เนี้ยมันจะได้เข้มข้นหน่อย
ทำไมมันนิดเดียวเองอะ
แล้วเราก็ต้มตอนเย็นอีกทีหนึ่ง
แล้ว
ตอนเย็นก็ต้มอีกหนึ่งครั้ง
ก็ทิ้งละ
ก็ทิ้ง
อันนี้ต้อง ใช่วันหนึ่งสองครั้ง
อันนี้คือยาที่ต้มเสร็จแล้ว
ถ้าเพื่อนๆนะคะ
ถ้าเพื่อนคนไหนมีหมาม้าท้อง
ใช่มีหมาม่าท้องนะคะสามารถไปขอหมาม่านะคะลองชิมได้ด้วยนะคะกินเราดีเหมือนกันนะคะ
บ๊ายบาย
เพื่อนๆไหนที่ชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูและนนนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ๋อ